เรามานำเสนอเป็นนะครับเครื่องรีดไม้ สิบสาม นิ้ว เครื่องรีดไม้ สิบสาม นิ้วนะครับ ยี่ห้อ TIGER รุ่น TMB สิบสาม นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้แข็งแรงทนทานคุณภาพสูงราคาประหยัดครับผม เดี๋ยวเราเริ่มมาดูที่ภายนอกกันเลยนะครับ เริ่มจากอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ อุปกรณ์จะเป็นตัวหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เอาไว้ไขจุดต่างๆของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวประกอบเพื่อที่จะ เพื่อที่จะประกอบด้านหลังนะครับ ให้ เอ่อกัดจัดเก็บไอ้พวกเศษนะครับ เวลาเรารีดไม้นะครับ ผมเศษเข้าไปในถุงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆเครื่องกันครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากไอ้ตัวนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกกลิ้งนะครับ ลูกกลิ้ง ลูกเลื่อนเข้าไปข้างในเลื่อนไม้เข้าไปข้างในอย่างสะดวกนะครับ แล้วก็ ปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมสวิตช์เปิดปิดตัวนี้ แล้วก็เป็นตรงนี้เบรกเกอร์จุดนี้นะครับผม ถือว่าผิวสวยงามนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอ้อมมาดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็น ด้าน ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็เหมือนกันครับหน้าหลังแล้วก็ เอ่อปุ่มนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือการปรับระดับนะครับ การกินไม้เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าว่าปรับระดับยังไงนะครับผม ปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้คือคือปรับระดับการกินเนื้อไม้นะครับ เนื้อไม้คือ วัดจากด้านด้านซ้ายเนี่ยก็คือเป็นมิลนะครับด้านขวาก็คือ แบบนิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มแจ้งบอกอยู่แล้วครับว่าดาวดาวก็คือหมุนลงอย่างนี้นะครับอัพ ก็คือหมุนขึ้นอย่างนี้นะครับผม นะครับอัพดาวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องก็คือแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเยอะมากนะครับ ทุกสิ่งเป็นเหล็กทุกอย่างเป็นเหล็กหมดนะครับผมมีจุดยึดให้น็อตยึดให้ทั้งสี่ด้านนะครับผม ครับลักษณะนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่คุณสมบัติตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นยี่ห้อนะครับ ธีรวัฒน์ไทเกอร์นั่นเองนะครับ รุ่น TMB ขีดสิบสาม พันห้าร้อย วัตต์นะครับ พันห้าร้อย วัตต์นะครับ รอบนะครับ รอบก็คือ แปดพันห้าร้อย รอบนะครับผม ครับผม เดี๋ยวเราจะ มาทดสอบกับไม้ตัวนี้นะครับนะครับ ไม้ ยังไม่ได้เรียบมากนะครับ เราจะมาดูว่า ตัวเครื่องเนี่ยมันจะทำให้ เรียบแล้วออกมาเป็นยังไงผิวงานเราจะสวยแค่ไหนนะครับ ครับปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ กดออกมาได้เลยนะครับผม เราเดี๋ยวลองเทสเสียงเครื่องกันดูครับ รอบเครื่องถือว่าแน่นมากนะครับผมแน่นและเดินรอบได้นิ่งมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองกับไม้จริงๆดูว่าว่ามันเท่าไหร่นะผมจะลองกินผิวไม้ดูนะครับผม ดูครับความเนียนของ ความเนียนของผิวไม้นะครับเนียนมากๆนะครับผม เนียนมากๆนะครับ ส่วนดูด้านนี้นะครับก่อนที่จะทำนะครับก็คือมันจะขรุขระประมาณนี้นะครับขรุขระประมาณนี้ นะครับ ด้านนี้ก็คือเนียนเลยนะครับสวยงามแล้วก็ มีจุดเด่นของมันก็คือมันก็จะเหมือนเครื่องที่ราคาแพงๆทั่วไปคือจะดูดไม้เข้าไปอัตโนมัติเลยเราแค่ปล่อยนะครับเดี๋ยวเราผมจะลองดูอีกครั้งนึง เราแค่ปล่อยเข้าไปนะครับผม ปล่อยเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะดูดไม้เองอัตโนมัติเลยนะครับ เริ่มจากเปิดตัวเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ เนื้อดูเนื้อไม้ก่อนเข้านะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็คือมีความหยาบของตัวเนื้อไม้อยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูความเนียนนะครับจะเหมือนสองอันนี้ที่ออกมาหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูอีกครั้งครับ ครับเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ การทดสอบไม้ทดสอบตัวเครื่องถือว่าดีมากๆนะครับงาน ทำออกมาได้สวยงามนะครับ นะครับ ดูนะครับผมเรียบเนียนมาเลยนะครับ สวยงามมากๆครับผม เครื่องรีดไม้ไทเกอร์นะครับสิบสามนิ้วขอบคุณมากสวัสดีครับ